ระหว่างอ้ายน้องเขามาเซ็นว่าผู้ใดสิซื้อแล้วเขาเซ็นแล้วก็ถือว่าขายไปเลยอะนะ
อืม
คอยก็คือเห็นว่าบ่อยากให้เสียหลายขั้นตอนหลาย
และและพอคิดว่าอัน พอมันล้มกับเพิ่นเมื่อคืนนี่แหละก็ ไม่ว่าถ้าเพิ่นเข้าล้มเข้าใจกันเลยให้ไอ้น้องเพิ่นล้มกันเองก่อนบ่
เออแนวนี้อันนะว่าลมมันนี่นะหลังจากไปแล้วให้เขาอายเอ้น้องเขาหันไป อยู่เฮือนมอลอยหันเขาล้มกัน เขาสิให้แนวใดว่าไผไผเซ็นให้แนวใด พร้อมกันให้แล้วก็บัดมือขายแล้วก็จังเฮ็ดใบมอบกรรมสิทธิ์ขายดิน
แล้วจังอันโทรบอกอันพ่อมาเบิ่งให้เนาะมาเทกมาหยังน้ำกัน
เอออันนี้หันให้พอไปก็ไปอยู่
อยาก
แต่ว่าเรื่องนี่มันก็สิแล้วคันว่าตกลงเห็นดีว่าให้น้องแดงเนาะ เออก็บ่ได้บ่ได้คัดไปก็ไปแต่ว่าตัวสิเฮ็ดตัวนี้เฮ็ดมันต้องได้เฮ็ดบทบันทึก
อืมส้น ส้นเอาวิวอะไรเนี่ย
โดยโดย
กันว่า
ส้นเอาวิว
ทางแนวใดมันก็บ่ปีนอยู่แล้วนะ หมู่ให้กันว่าเฮาพอว่าให้อ้ายเอ้ยน้องนี่ เห็นดีเห็นพ้องว่าให้ น้องแดงมาโตสิบ่ให้มันก็บ่เป็นนะ ดินของแม่น้องแดง
โดย
เออเฮาก็ให้คือกันแต่หมู่ว่าให้ คันว่าบ่ให้ เนาะเออคันบ้านเฮาเว้าซำนี้โตยังบ่พังแล้ว ก็เฮาก็บ่สร้างไปว่ากันฮอดเขตนะเจ้าเนาะ กันฮอดเขตแล้วมันเป็นอะไรมันก็เรื่องมันสิยาว
โดย
เออแล้วมันเอาบ่เป็นหยังมีแต่ว่าคันว่ามาคบมาแล้วก็มีแต่เฮาอยากเอิ้นเอาอ้ายเอิ้นน้องบ่อ้ายเอิ้นน้องแต่เฮาน่ะมาเว้ากันอยู่เฮือนเฮาก่อน ว่าตกลงเห็นดีเป็นเจ้าภาพเฮาสิให้หรือบ่ให้แนวใดก็ว่ากันน่ะนะ
โดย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 พ่อ
ทางนี้มันก็ให้อยู่แล้วมันเออค่าแต่น้ำโตแต่อ้ายเอิ้นน้องเขาให้หมดเลยได้เจ้าของว่าแนวนี้
โดยโดย โดย
เออแล้วให้ให้พอไปบ่
ให้มาแล้วพอแต่มันสิบ่จบและให้มามาพังน้ำกันนะนะ มาพังเลยกันแล้วดอกบัดนี้นะ
เออเราถามมีแต่พอที่เอาเข่าไปป้าในห้องชี้ก่อน
โดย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 
ชี้เข่าก่อนบ่มีเขากินได้บุญนี่
โดย <laughs> บุญใช้บาทจะน้อยได้เนาะ
เออ
โดยโดยขอบใจหลายพอ
เออนะไป
เอาสบายดีเด้อว่าทุกคน <laughs> มา
ตู่ชิดเพิ่นก็คุยกับนายบ้านพี่น้องเอ้ยว่าในบ้านเพิ่นสิมาสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกับพ่อพ่อกับช่องสว่างอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็มาเฮือนน้องแดงเนาะผู้ทางยูทูบเบอร์เฮาก็หลายท่านเนาะผู้ มา รอ ฟังเพิ่นเว้ากันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเว้ากันจังไดเนาะสิว่าเพิ่นว่าสิให้มันแล้วมันทั่วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยป้าเถอะผู้ <laughs> ทั้งบ้าบอยทั้งตู้เด่นไปครับน้องแดงบ่ตามหลังไอ้เยยมาพุ่น
คือว่าเพิ่นไปไสติ
คิดว่าเพิ่นออกไปสิใดนะ ป้า ด ซ้ำแฮนว่า
พระเวสสันดรของ
<laughs> พระเวสสันดรเข้าเมืองพี่น้อง <laughs> แฮ่อีเข้าเมืองกับบ่ปานบาดนี้
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ยูเบอร์
พุ่น
ตอนนี้น้องแดงกะ
ทั้งจับกล้องเธอขับรถ
ในบ้าน
บ้าบอย ตู้เด่นพี่น้องเอ้ย
เคลียร์เรื่องเวียกเรื่องงานเพิ่นว่าให้จบมื้อนี้ผู้ทางเบา เด่น บอยแล้วก็ป้าไปทำน้องแดงบ่ไปถามเราก็บ่ไปทำน้องใส่เนาะ
<laughs>
สบายดีเด้อสองตู้
สบายดีป้าโท
สบายดีตู้บอย รับอยู่พูน เอ้ย
คิดว่าเพิ่นออกไปซื้อเอ็มร้อยนะมันเพิ่นพับน้องแดงน่ะจ้ะ
เจ้าก็ไปบ่บอกข่อยเนาะข่อยคิดว่าเจ้าฟ้าไปใส่เหรอเป็นฟ้าไปรับน้องสาวหรอกอะ
แม่น
บ่ได้ไปหาอาจารย์บ่มื้อนี้
อาจารย์ใช้อีก
อ้าวคือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยู่
บ่ได้
<laughs>
เอาเอาระวังเด้อระวังเด้อขายสัตว์ตกคลองนี่บ่ได้จักคนซอยได้ข่อยระวัง
เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับบ่าวจอยอะตรงนี้ หลายท่านพอสมควรเนาะมื้อนี้เนาะผู้มาฟังทางตู่ชิดเว้ากับบ่าวเวียงนะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเว้ากันหยังเนาะ
คอยว่าความเนาะอันนี้มันมีแต่ว่าตกลงเห็นดียกตัวอย่างฮอนมือขายนางแดงเจ้าได้แล้วฮอนมือมันมีแต่วางระวางไอ้น้องเขามาเซ็นว่าผู้ใดสิซื้อแล้วเขาเซ็นแล้วก็ถือว่าขายไปเลยอ่ะนะ
อืม
คอยก็คือเห็นว่าบ่อยากให้เสียหลายขั้นตอนหลาย
และและพอคิดว่าพอมันล้มกับเพิ่นเมื่อคืนนี่แหละก็ไม่ว่าถ้าเพิ่นเข้าล้มเข้าใจกันเลยให้ไอ้น้องเพิ่นล้มกันเองก่อนบ่
เออเนี่ยนี้อันนะว่าลมมันนี่นะหลังจากไปแล้วให้เขาอายเอ้น้องเขาหันไปอยู่เฮือนมอลอยหันเขาล้มกันเขาสิให้แนวใดว่าไผไผเซ็นให้แนวใดพร้อมกันให้แล้วก็บัดมือขายแล้วก็จังเห็นใบมอบกรรมสิทธิ์ขายดิน
แล้วจังอันโทรบอกอันพ่อมาเบิ่งให้เนาะมาเทศมาหยังน้ำกัน
เอออันนี้หันให้พอไปก็ไปอยู่
อยาก
หากแต่ว่าเรื่องนี่มันก็สิแล้วคันว่าตกลงเห็นดีว่าให้น้องแดงเนาะเออก็บ่ได้บ่ได้คัดไปก็ไปแต่ว่าตัวสิเฮ็ดตัว
อืม
ส้น
นี้เฮ็ดมันต้องได้เฮ็ดบทบันทึก
ส้นเอาวิวอะไรเนี่ย
โดยโดย
กันมา
ส้นเอาวิว
ทางแนวใดมันก็บ่ปีนอยู่แล้วนะหมู่ให้กันมาเฮาพอว่าได้อ้ายเอ้ยน้องนี่เห็นดีเห็นพ้องว่าให้น้องแดงมาโตสิบ่ให้มันก็บ่เป็นนะดินของแม่น้องแดงเออเฮาก็ให้คือกันแต่หมู่ว่าให้คันว่าบ่ให้เนาะเออคันบ้านเฮาเว้าซำนี้โตยังบ่พังแล้วก็เฮาก็บ่สร้างซะว่ากันฮอดเขตนะเจ้าเนาะกันฮอดเขตแล้วมันเป็นอะไรมันก็เรื่องมันสิยาว
โดย โดย
เออแล้วมันเอาบ่เป็นหยังมีแต่ว่าคันว่ามาคบมาแล้วก็มีแต่เฮาอยากเอิ้นเอาอ้ายเอิ้นน้องหมดอ้ายเอิ้นน้องแต่เฮาน่ะมาเว้ากันอยู่เฮือนเฮาก่อนว่าตกลงเห็นดีเป็นเจ้าภาพเฮาสิให้หรือบ่ให้แนวใดก็ว่ากันน่ะนะ
โดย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 พ่อ
ทางนี้มันก็ให้อยู่แล้วมันเออค่าแต่น้ำโตแค่อ้ายเอิ้นน้องเขาให้หมดเลยได้เจ้าของว่าแนวนี้
โดยโดยโดย
เออแล้วให้ให้พอไปบ่
ให้มาแล้วพอแต่มันสิบ่จบแหละให้มามาพังน้ำกันนะนะมาพังแล้วกันแล้วดอกบัดนี้นะ
เออเราถามมีแต่พอที่เอาเข่าไปปะในห้องชี้ก่อน
โดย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 
ชี้เข่าก่อนบ่มีเขากินได้บุญนี่
โดย <laughs> บุญใช้บาทจะน้อยได้เนาะ
เออ
โดยโดยขอบใจหลายพอ
เออนะไป
เอาสบายดีเด้อว่าทุกคน
ตู่ชิดเพิ่นก็คุยกับนายบ้านพี่น้องเอ้ยว่าในบ้านเพิ่นสิมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะเพิ่นก็เข้าไปสีก่อนว่าซั่นสบายดี
แล้ว
<laughs> ปานาบุญ
ตามมาบุญเอา
โอ้ปานาบุญ ทางทีมอันทางลุงชิดจานก้อนกับเบิดทีมเลยพี่น้อง
มีแต่บางเอ็นเลยจะมาเนาะแปลกเนาะพี่น้อง
นั่นคือซีเมนนาบ่าวน้องแดงกับอาวน้องแดงเนาะโอ้เพิ่นสิไปเว้าไปคุยเรื่องที่นาน้องแดงหั่นไหนพี่น้องให้เพิ่นสิให้เอื้อน้องกันเว้ากันก่อนเนาะถ้าว่าบ่ลงรอยได้สิถึงเขตว่าชัด
เพราะว่าเพิ่นสิบ่ให้ยูทูบถ่ายเพิ่นสิขอล้มทาง น้อยก่อนเพิ่นว่าเนาะ
ถ้าว่าเรื่องบ่นั่นก็พุ่นแน่เนาะ
ไปแล้วบ่แม่บ่แพ้จัง
สิได้ไปคุยอยู่เขตพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทางพี่น้องเพิ่นได้คุยกันก่อนเนาะว่าเบาลอยเพิ่นสิ
ไปสิกาใกล้เนาะ
เว้าจังไดเนาะ
อยู่เอามือ
อืม
สบายดีเด้อแดงเด้อ
ให้งามกว่าเก่าบาทนี่
เราอุกใจแล้ว
เจ้า
แล้วมื้อนี้
แท้จริงละควายเด้อนี่เนาะ
สวยแล้ว
บ่แล้วเพิ่น
บ่
แ
แม่แปดสีขาวเก้าเลยได้
อย่าได้มาหลายเคยบ่ได้จักเทื่อ
แปดโมงห้าสิบสี่
ฝนตกได้ตอนเช้าอยู่
ทางนาบ่าวอันทางอาวเนาะกับลุงบ่ไปเคลียร์กับนาบ่าวเจ้าอยู่
พามาเบิ่งทางนางแรง
น้องแดง
ออกมาแต่เช้าผมบ่
ประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมงกินข้าวแล้วมื้อนี้
ตู้ตัวนี้
ยังไม่กินข้าวเช้าเลย
เก้าโมงสิบโมง
โอ้ข้าวมาเนาะน้องแดงเนาะ
เจ้าถือยังมาให้น้องว่าไดน้องมาแต่เช้า
ไอ้ก็บ่ได้แต่นั่นเลยไอ้กับข้าวมาแต่เช้าคือกัน มารอถ่าน้องแดงอยู่พี่
พอแผ่นแห้งแต่สามโมงพุ่นเนาะ
เอ้ยก็ถือมาอยู่เนาะข้าวเจ้าสิกินอยู่บ่
น้องตัวไซกันได้
อ่าแล้วก็บ่กินได้แล้วก็เว้าโยกซื้อแล้วก็กินแน่แล้วแล้วจังมาบ่
พี่น้อง
น้องแดงเพิ่นก็กลุ้มใจย่านเวียกบ่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะบ่ติเพิ่นแหหลายเทื่อหลายที่เลยพี่น้องเอ้ย
สิแล้วบ่มื้อนี้
มันแล้วค่ะมันแล้วอยู่
แล้วอยู่เนาะคิดว่ากล้าสิแล้วเนาะน้องแดงมั่นใจคิดว่าสิแล้วอยู่อ่ะรอติดตามกันต่อไปอันนี้กับพ่อแพทย์กับบุ้งคือกันแกบ่ลงโตกันคือมื้อก่อนนะ
ยังตอบบ่ได้เนาะ
ยังตอบบ่ได้มื้อนั้นก็คิดว่าสิแล้วแต่มื้อนั้นนัดกันมาหมดทุกคนแล้วว่าเดือไอ้ลอยเนาะมันบ่อยู่กัน
อย่างนี้เนาะของอยู่ของกินแน่เฮ้ยเอาอย่าง <laughs> เบิดมื้อแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่กินข้าวคุณกินแล้วบ่มันเป็นโรคเป็น
ไปไปกินข้าวก่อนฉัน
แห้งหน่อยแห้งจอยคน
แดงก็อยากแล้ว
บ่บอยมาให้กำลังใจน้องแดงแน่
ฮะบ่มีนิดเอ้ามันเกี่ยวกันยังกับนิดกินข้าวบัดมาพี่ตู้บอยน้องแดงว่าบ่มีนิดกินข้าวบ่แซ่บมันเกี่ยวกันยังบัดนี้
เออ มันเป็นยาวิตามินบ่นิดนะฮะ
ป้าบุญบ่ได้มา
บ่ได้เบิ่งเมื่อคืนนี้ใด
แต่แต่ว่าเมื่อคืนนี้เอ้ยคือเห็นเจ้าลงอยู่สะ
สบายดีเด้อ
เอาลงเอาลงไปเหิงแล้ว
แม่นบ่
เอาบ่
บอกว่าเอ้ยก็ติดตามเจ้าตลอดในเวลาเจ้าลงเงิน
บ่มีนี่
นั่นนะ
<laughs> ตัวได้นี่
ส่องส่องสตอรี่เจ้าตลอด
โอ้บ่มีนี่
ขอคำปรึกษาจากอ้ายเพิ่นดูหาจังไดเพิ่น
จำเพิ่นได้อยู่บ่เพิ่นมามื้อนั้นไปไปกินข้าวจ้ะเนาะพี่น้องให้น้องแดงไปกินข้าวก่อนเนาะ
ทางญาติพี่น้อง
พุ่นเนาะทางพุ่นก็ไปปรึกษากันอยู่พุ่นทางตูซิดกับบ่าวเวียงเนาะ
ทางทางไปตัวเราเป็นในค่าได้บอกว่าได้นี่โอ้เรา
น้องแดงก็มาสาวดำก็มามื้อนี้เนาะ
ไปส่งตลาดตลาดดูเราเป็นคนขยันมาสั่นซะ
มีเวลาก่อนเลย
ยัง
ไปเอาของดีมเราบ่
เอายาดีนำเรา
เออ
โอ้
พอแพทย์ยังได้ของดีมาเป็นแล้วเนาะ
เต็ม
เนาะ
มันแหน่งอยู่เข่าเลยพุ่น
อ๋อแต่จัวมา
เนียงคำเข่าถ่าละ
จึกเอาเลยทำใจ
นี่
ไม่แหลม
ไม่แหลมแทงปากเด้อ
เดี๋ยวเป็นอะไรล่ะ
หักออกก่อนไม่แหลมตัวแหลม
พูดกัดเลยกินไหมนาง
โอ้ยเนาะฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นสิว่าเวียกว่างานเพิ่นบ่แล้วบ่ทั่วเลยเนาะแต่ว่าฝนขึ้นลงมาเบิดมื้อนี่ก็ได้
แต่ว่า
ตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวเนาะปุ๊เพิ่นก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดเนาะมาฮอดเพิ่นก็เลย มากินข้าวอยู่เฮือนน้องแดงเนาะ กะสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสว่างกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำกะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจังไรก็ติดตามน้องแดงตอนต่อไปเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สบายดี